The birthday cakes they stole the show. So sexual, she was flexible, professional, drinking excellent. Hold up, wait a minute, do I see what I think I will? Did yeah, thing I see sure to get low? Ain't the same when it's up that close. Make it rain, I'm making it snow. With the pole, I got the bang, roll. I'ma say that I prefer the no blow. I'm into that, I love women exposed. She threw it back at me, I gave her more. Cash ain't a problem, I know where it goes. She had them. When I told her her legs on my shoulder I knew it was over That Henny and Cola got me like a soldier She ready for rover I couldn't control her so lucky on me I was just like a girl ขอเสียงปรบมือค่ะโอ้โหไม่ผิดหวังเลยนะคะเก่งมากๆเลยทุกคนนักแสดงยืนสวยค่ะนักแสดงขอบคุณนั่นผู้ชมค่ะเก่งมากเลยค่ะลูกลงจากเวทีได้เลยนะคะ,คะไม่อยากให้จบเลยค่ะคุณว่าปาังกำลังสนุกนะคะใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นการ ปิดท้ายในช่วงเช้าในส่วนของปฐมวัยได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะคอนรใช่แล้วคะ่ะก็เป็นการแสดงของนักเรียนนะคะของน้องๆน,นะคะปฐุมวัยของเรานะคะก็เริ่มการแสดงมาตั้งแต่เช้าก็เวลาตอนนี้ก็พอสมควรแล้วนะคะ,ะสำหรับช่วงบ่ายนะคะก็จะมีการไลฟ์สดนะคะของนักเรียนระดับปฐมศึกษานะคะเป็นการแสดงบนเวทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะท่านผู้ครองทุกท่านนะคะที่ส่งเสริมเด็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นการาฝึกซ้อมการแสดงก็มีส่วนร่วมด้วยนะคะที่ส่งเสริมทางโรงเรียนทุกๆเรื่องนะคะก็ต้องขอบคุณท่านผู้ครองที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะคะค่ะค่ะก็ หลังจากนี้นะคะในระดับปฐมวัยของเราก็ต้องสิ้นสุดการแสดงเพียงเท่านี้แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะครูออนแล้วก็ครูมะปรางาคุณครูมะปรางนะคะก็ต้องลาท่านผู้ปกครองแล้วก็ท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ